มาดูความแตกต่างของยาดม แปด เจ้าดังนี้กันครับ เซียงเพียวราคา ยี่สิบสี่ บาท โป๊ยเซียนราคา ยี่สิบสี่ บาท ตาเสือราคา ยี่สิบห้า บาท เปปเปอร์มินต์ราคา ยี่สิบห้า บาท พาสเทลราคา ยี่สิบห้า บาท หงไทยราคา สามสิบเก้า บาท คุณเปรมมาราคา สี่สิบ บาท ยาดมส้มมือราคา ห้าสิบห้า บาท มาลองดมกลิ่นกันครับ เริ่มที่เซียงเพียวครับ กลิ่นเขาจะมีความหอมเย็นแบบสดชื่น จะคล้ายๆยาหม่องแล้วก็ออกไปทางยาจีนนิดๆครับ โป๊ยเซียนครับ อันนี้กลิ่นก็หอมสดชื่นครับ และรู้สึกว่าจะเย็นกว่าหน่อยนะครับ กลิ่นเขาจะออกไปทางแบบโบราณโบราณนะครับ อันนี้กลิ่นที่คุ้นเคยตั้งแต่เด็กเลยอะตาเสือครับ เฮ้ย อันนี้โค้กว่าต่างเลย กลิ่นเขาจะออกแบบสมุนไพรสมุนไพรหน่อย กลิ่นเหมือนแผ่นแปะแก้ปวดหลังของตาเสือกลิ่นแบบนั้นเลยครับ เปปเปอร์มินต์ครับ กลิ่นเขาจะออกไปทางสดชื่นแบบมะนาวมะนาวอะครับ จะออกเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้เขาก็ไม่เหมือนใครครับ ของพาสเทลครับ อันนี้ก็ไม่เหมือนใครครับ กลิ่นเขาจะหอมออกไปทางดอกไม้อะครับ แล้วก็สดชื่นมากๆ ความเย็นเนี่ยแบบพอดีพอดี กลิ่นไม่ฉุนมากครับ ของหงไทยครับ อันนี้เขาจะมีความหอมสดชื่นแบบไทยๆครับ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเขาจะคล้ายน้ำอบไทยที่เอาไว้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ตอนวันสำคัญนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยคล้ายแบบนั้นครับ อันนี้ก็หอมไปอีกแบบครับ ของคุณเปรมาครับ มีความหอมเย็นสดชื่นครับ กลิ่นเขาจะออกไปทางกลิ่นสมุนไพรไทยแบบฉุนๆหน่อยครับ อันนี้ก็สดชื่นไปอีกแบบครับ ยาดมส้มมือครับ อันนี้กลิ่นเขาจะออกไปทางสมุนไพรจีนแบบจ๋าๆเลยอะความเย็นเขาแบบพอดีพอดีนะ ไม่ได้เย็นมากโค้กสรุปเลยนะ เอาเรื่องตัวแพ็กเกจก่อนนะครับ ของเซียงเพียว โป๊ยเซียน ตาเสือ เปปเปอร์มินต์ แล้วก็พาสเทลเนี่ย ทั้ง ห้า แบรนด์เนี่ยครับ ตรงตูดเขาจะมีน้ำยาดมมาให้แบบนี้ด้วยครับ ส่วนของหงไทย คุณเปรมมา แล้วก็ยาดมส้มมือเนี่ยเขาไม่มีน้ำแถมมาให้นะครับเขาจะมาเป็นกระปุกแบบนี้เลย เรื่องความเย็นจริงๆเขาว่าไม่ต่างกันมากครับ เอาเป็นว่าแบบใกล้เคียงกันแล้วกัน เอาเรื่องความแตกต่างของกลิ่นดีกว่า กลิ่นเนี่ยจริงๆทั้ง แปด เจ้าเนี่ยกลิ่นแบบเอกลักษณ์แบบแตกต่างกันมากเลยครับ ของหงไทย คุณเปรมมา แล้วก็ยาดมส้มมืออันนี้กลิ่นเขาจะออกไปทางสมุนไพรแบบจ๋าๆเลย ก็คือข้างในเขาจะเป็นก้านสมุนไพรไทยมาให้แบบนั้นเลยครับ ต่อไปของเซียงเพียวกับโป๊ยเซียนโคให้กลิ่นใกล้เคียงกัน กลิ่นเขาจะออกแบบโบราณโบราณ กลิ่นแบบยาดมที่คุ้นเคยอ่ะ หอมสดชื่นแบบนั้นครับ สุดท้าย สาม ตัวนี้นะครับ ของตาเสือ พาสเทล แล้วก็ของเปปเปอร์มินต์ครับ กลิ่นเขาแตกต่างแบบสิ้นเชิงนะฮะ ของตาเสือเนี่ยคือกลิ่นแผ่นแปะแก้ปวดหลังนะครับ กลิ่นแบบนั้นเลยครับ ของพาสเทลเนี่ยกลิ่นเขาจะออกหอมไปทางกลิ่นดอกไม้แบบสดชื่นสดชื่นครับ สุดท้ายของเปปเปอร์มินต์ครับ กลิ่นเขาจะหอมสดชื่นออกไปทางเปรี้ยวนิดๆ กลิ่นจะคล้ายมะนาวหน่อยๆความแตกต่างของยาดม แปด เจ้ามีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบยาดมเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe โค้กด้วยนะครับ